อุ้ย
โอ้โห
นี่อะไรคะ
โอ้ โหเซ็กซี่มาก
ลงยางกีฬาว่ายน้ำปีศาจไม่ใช่ไหนกันเนี่ย
ไม่ใช่จับป่า
อะไร
แล้วมั่นใจหุ่นด้วยนะ
อืม
อะไร
คือถ้าเอวต่ำกว่านั้นนี่
ได้ได้ยังไม่เตะเสื้ออะไรยังไม่เตะยังไม่เตะเสื้ออะไรใส่ขาสั้นนั่งมือเลยพี่ต่อยไปกินเตะแม่งเลย
อะไรนะ
จริงไม่ปวดกรามมั้งเหรอ
พี่ต่อ
เป็นเกย์เหรอ
เป็นเป็น
ก็เลยบอกว่าทุกคนนี้เป็นเกย์หมดเลย
ก็ดูสภาพมีคนเสื้อขาวแล้วเป็นได้ไหมล่ะ ก็เปลี่ยนเป็นได้เลย
เราก็ว่าเมียเราอีกนะ
เออก็ขำๆแหละ
อืมแหม
เสื้อขาวพยายามเป็น
มันไม่เป็นเหรอ
พยายาม
ตรวจใส่ หนูไหมคะคุณหนูไหมคะคุณน้องค่ะชื่ออะไรวะชื่อเนม
ไม่ใช่
ชื่อสันนะคะน้องสัน
อะไรนะ
อ้าวเมียเจ้าวาด
อ๋อไม่ต้องสืบเรื่องของคนอื่นอีเต้ยมันบอกมันไม่เป็น
เออมันก็แปลผมนี่
ไม่ถามแล้วไม่ได้ถาม
ไม่เป็นใช่ไหม
อีเต้ยบอกไม่เป็น
แค่นี้เขาก็ได้ยินแล้ว นิสัย อย่าอย่าหูหูเดี๋ยว
ว้าย
อะไรเนี่ยกระซิบทำไมอ่ะอะไรอ่ะ
ได้โดนไหม
ไม่คือ
อีกจริงอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันไม่
ขนาดมดเย็ดกันนะเขาก็อยากจะรู้มดตรงไหนเย็ดกับตรงไหนมดเดินขาอะไรก่อนออกขาไหนอ่อนเขาอยากจะรู้จริง
เฮ้ยเนี่ยโดนเตะเขาเจอไม่ได้เลย
นี่ตัวที่เยี่ยว
และเอียงเกงเขียวอ่ะ
สงสาร
ให้เอียงเกงเขียวเนี่ย
กางเกงเขียวไม่มีใครกล้ายุ่งเลย
อ๋อโอเคโอเค อีเสื้อเขียวโดนเตะซะ
โดนไปแล้วน่ะโดนโดนนั่นอย่างนั้นน่ะ
เดินไม่ได้แล้วใช่ไหม มีเกงเขียวโอเคโอเคโอเค
นี่ไง
ขอค่ะ ขอค่ะอ๋อถึงว่าจริงจริงจริงค่ะเอามาเดียว
อันนี้ ค่าตลอดนะนะคะ เออ
ที่เป็นรับถาวร
ดีเนอะซื้อต่อหรือไหมเนี่ยไม่มีขอให้มั้งกลางคืนอ่ะ
ไม่ขาย
ไม่มีบ้านเหรอ
เขาให้
กูเคยเช็คขอเอาเงี้ย
ขออะไร จะดีเหรอ เขาเป็นผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
อะไร เออ
อืม
อ่าเห็นไหม
ไอ้เหี้ยนี่เป็นผู้ชายตรงใหญ่ของเขาเอง
อุ้ย ไอ้จ่านี่เป็นผลิต ได้
บอกเลยเขาว่าดูหมดในโลกวิปริต
หน้าตาก็เป็นผู้หญิงมีควย
นมใหญ่กว่าหัวเข่ามึงสองข้างอีกอย่าง
บอลมือบอกก็ใหญ่กว่าพี่กิ้งอ่ะ
มึงเย็ดกับผู้ชายแตกกันตายไม่เหลือ
ใหญ่กว่าป่ะ
ใหญ่กว่า
อ๋อ
มาหลบเลย
เลยเหรอ
ใหญ่ใหญ่เหรอ
เอา
ก็ได้ยาววัดไปเลย
นู่นนะใคร
นี่มีแผงม้าข้างซ้ายด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
แผงม้าแผงม้า
อะไรวะแสงมา
ขนหลังม้าไม่เป็น
เอ้ามีจานส่วนตัวเลย เอาเขาไม่ได้เอาไปให้คนอื่นกินเหรอครับ
ก็คือหนึ่งไม่กิน
เออทำไมไม่เล่นแล้วหรอ
หนี
ไม่เงินไทยอ่ะ
คนอื่นเขาไม่กิน
เอาได้แล้ว
ได้หรือเสีย
ได้ได้
ได้ได้
ได้มามามาบ่อยกู
สามร้อยหกสิบ
โอ้เล่นตั้งนานสามร้อยสิบกูนั่งจ้างมึงเงี้ยชั่วโมงละร้อยไม่ต้องไปเล่น
สามหกสิบเอง
จริงเหรอ
ไม่จริง
แค่บอกอีดอกโตโยต้าได้บอกมานั่งแดดได้บอกพี่น้องให้ไปนั่งเฝ้า
ต้องไม่กินน่ะ ล้างจานล้างจาน
โอ้
โถไอ้หน้าหมาเหงา
มาสิมาสาย
เป็นยังไงวะหมาเหงา
ไม่มีใครสนใจ
เอาวันนี้มีคนมาสายด้วยเหรอครับ
มีทุกวันเลย
ใคร
มันมันมีโทษต้องล้างจาน
นี่ไง
ไงคะทั้งหมดได้เท่าไหร่ลูกที่
ร้อย
อ้าวตอนแรกดูดีนะตอนแรกมาวิ่งออกแรงแรงนะ เออมาดูเหมือนดีนะตอนแรกมาวิ่งดีดี
ทำไมม้าหยุดวิ่งอ่ะ
มานอกไง สลับกันแบบนั่นใครเอาผ้าไอ้นี่มาไว้อย่างนี้นะคะ เข้มนะตุ้ย
อ้าวไหนบอกของเจไม่ใส่ในน้ำอ่ะ
ได้เอ๋หนุ่มน้อย ไฮ อายุสบายดี
สบายดี